สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูดอกไม้ชมดอกไม้กับยายพรอีกเช่นเคยนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาชื่อดอกอะไร นี่ ยายพร ก็ นี่ค่ะ ข้างบนเป็นพุ่ม เป็นดอกสีขาวๆแล้วก็มีแบบเป็นสีชมพูชมพูด้วย นะคะ ก็ ยายพรปีนขึ้นมาถ่ายให้ดูนะคะเนี่ย เพื่อจะได้ให้เห็นใกล้ๆ นี่ก็จะเป็นดอก กำลังตูมๆกำลังจะบานค่ะ ดอกตูมของเขาค่ะ นี่ค่ะจะเป็นดอกตูมแบบนี้ ข้างบนค่ะเพื่อน นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะดอก สวยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไร เต็มต้นเลย เพื่อน ดูเหมือน ก็ดูคล้ายๆจะเหมือน ดอก เหมือนดอกคล้ายๆดอกซากุระแต่ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกว่าดอกอะไรในประเทศเรา ไม่รู้ค่ะ เพื่อนคนไหนรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกยายพรด้วยนะคะ ยายพรไม่รู้จักค่ะ นี่ค่ะเพื่อน ดอกเขาสวย มาชมดอกไม้กับยายพรนะคะเพื่อน นู่นเป็นพุ่มๆสวยเลยค่ะ เต็มกิ่งไปหมดเลย ค่ะ เพื่อน นี่ สวย เป็นดอกหมาก สีเหลือง นี่ค่ะเพื่อน สวยค่ะ สีเหลืองสวย นี่ค่ะ สีเหลืองทองเลยค่ะเพื่อน ดอกหมาก นี่ เห็นไหม เป็นสีเหลืองทองเลย นี่ค่ะเพื่อน เป็นดอกหมาก เป็นไม่ใช่หมากที่เอาไปเคี้ยว คนแก่เคี้ยวหมากนะคะ อันนี้จะเป็นหมาก เป็นไม้ประดับนะคะ อันนี้ลูกเขากำลังเล็กๆ นี่ค่ะ ดอกสีเหลืองทอง เป็นช่อสวยค่ะ เป็นไม้ประดับ ส่วน นี่ค่ะ เนี่ย ลูกเขาจะโตได้แก่ได้แค่นี้นะคะ เพื่อน อันนี้ยายพรเอามาถ่ายให้ดู นี่ เป็นพวง เป็นหมาก เป็นไม้ประดับค่ะเพื่อน ส่วนนี่มะม่วง มดแดงแฝง กิ่งมะม่วง <laughs> ดกค่ะเพื่อน นี่ค่ะ ดกดก เดี๋ยวจะพาไปกินมะม่วงต่อ นะคะลูกเขา อันนี้จะเป็น มะม่วง งามเมืองย่าค่ะเพื่อน นี่ จะเป็นมะม่วงงามเมืองย่า นะคะเพื่อนไปกินมะม่วงกัน ค่ะเพื่อน เดี๋ยวพรจะพามากินมะม่วงน้ำปลาหวานอีก เช่นเคยชมดอกไม้มาแล้ว ก็มากินมะม่วงน้ำปลาหวานกันค่ะ มาค่ะเพื่อนมากินกับยายพร นี่ค่ะ ก็ง่ายๆไม่ต้องยากซอยหอม ใส่พริก แห้ง น้ำตาล นี่ค่ะ อันนี้ยายพร มะม่วง อันนี้จะเป็นมะม่วงกะล่อนนะคะ ลูกเล็กๆ พอดียายพรไปเก็บมาค่ะ มันหล่น อากาศมันร้อนค่ะเพื่อน ยายพรก็เสียดายก็เลย เก็บมากินมะม่วงทำมะม่วงน้ำปลาหวานกินค่ะเพื่อน อากาศมันร้อนแล้วคราวนี้มันตายร้อนนะคะ มันแห้ง ไม่ใช่มันแห้งหรอก มันร้อนมันเหี่ยว มันคั่วมันเหี่ยวนะคะ มันก็เลยหล่น ยายพรก็เสียดายก็เลยเก็บมากิน ร้อนค่ะเพื่อน มากินมะม่วงน้ำปลาหวานกับยายพร มาเด้อมาเด้อเพื่อน มากินเป็นเพื่อนยายพร มาค่ะเพื่อน อากาศร้อนๆ ฝนว่าจะตกก็ไม่ตกค่ะ ทำท่าจะตกก็ไม่ตก อากาศร้อนมาก อากาศร้อนไม่เป็นไรค่ะเพื่อน ใจอย่าร้อนตามอากาศนะคะ ใจเย็นๆค่ะเพื่อน มาค่ะ มากินมะม่วงกับยายพรเนี่ย ธรรมชาตินะ ถึงฤดูร้อนเขาก็ร้อน ฤดูหนาวเขาก็หนาว ฤดูฝนฝนก็ตกเป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติ มาค่ะเพื่อน มากินมะม่วงกัน มาค่ะ มากินมะม่วงกับยายพร กินเป็นเพื่อนยายพรหน่อยค่ะ กินหลายๆคนแซ่บค่ะเพื่อน มามามา มากินมะม่วง มะม่วงนี้เขาจะมีความหอมเนาะ มะม่วงกะล่อน อันนี้ลูกเขายังเล็กอยู่ยังอ่อนอยู่ค่ะ ถ้าลูกสุกหอม หวาน มาเพื่อน มะม่วง ค่ะ เพื่อน เดี๋ยวจะยาวไปค่ะเพื่อน ยายพรก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย นี่ค่ะ ยายพรขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ ยายพรก็กราบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ให้กำลังใจยายพรนะคะ ยายพรก็ให้กำลังใจทุกคนค่ะ ก็สำหรับมื้อนี้วันนี้คลิปนี้ยายพรต้องไปก่อนนะคะ โชคดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกๆคน ทุกๆครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย